สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Kirxiao ครับวันนี้วันที่ 16 เดือน 11 65 นะครับผมก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆอีกแล้ว มีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกนะครับ Honor 80 5G เปิดเผยสเปคนะครับ เตรียมเปิดตัววันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ พร้อมชิป Snapdragon 782G ใหม่ล่าสุดเลยครับ ต้องบอกว่าสเปคที่ให้มานะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Snapdragon 8 Gen 1 เลยรุ่นท็อป แล้วก็เห็นว่ามีกล้องเนี่ย 200 ล้านพิกเซลด้วย รวมไปถึงรุ่นเล็กอย่าง Honor 80 SE ด้วยนะครับ ส่วนข่าวที่ 2 นะครับ Galaxy S23 อาจมาพร้อมกับ Snapdragon 8 Gen 2 รุ่นพิเศษ CPU แรงกว่าเดิมครับ คือหลักฐานข้อมูลอย่างหนึ่งเนี่ยสนับสนุนว่าผลทดสอบ Snapdragon 8 Gen 2 เนี่ยปรากฏว่าทาง iQOO 11 หรือเป็นพวก vivo อะไรอย่างเงี้ย CPU จะมีการ test นะครับหลักๆอยู่ที่ 3.19 GHz สอดคล้องกับทางเลข Qualcomm นะครับที่ระบุว่าความเร็วอยู่ที่ 3.2 GHz ครับ แต่ว่าผลทดสอบ Galaxy S23 ของทาง Samsung นี่สิ มันขยับขึ้นมาเป็น 3.36 GHz เลย ซึ่งแรงกว่าตัวที่ทาง Qualcomm ระบุไว้ ต้องบอกว่าข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับเป็นการทดสอบแบบข้างต้นเท่านั้น ซึ่งคะแนนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแตกต่างจากโมเด็มที่วางจำหน่ายจริงก็ได้ และทั้งนี้นะครับคาดว่า Galaxy S23 เนี่ยอาจจะเปิดตัวช่วงเดือนมกราคม เร็วกว่าตอน Galaxy S22 นะครับอยู่ประมาณ 1 เดือน และมีข่าวลือเพิ่มเติมนะครับว่าทาง Samsung เนี่ยเริ่มเปิดให้ลูกค้า Pre-order ล่วงหน้าแล้ว ตั้งแต่เดือนธันวานะครับบางประเทศแล้วด้วย ต่อไปข่าวที่ 3 นะครับเปิดเผยภาพ render Samsung Galaxy A54 หน้าตาคล้ายกับรุ่นเรือธงอย่าง Galaxy S23 เลย ต้องบอกว่าสเปคที่ให้มานะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED เลย อัตรา refresh rate 120 Hz นะครับ มีกล้องหลัง 4 ตัว มี OIS ด้วย พร้อมมีฟีเจอร์อื่นอีกเพียบๆเลยครับ แน่นอนนะครับว่าสเปคของเขาหน้าจออยู่ที่ 6.4 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus อัตรา refresh rate 120 Hz ตัวชิปเป็น Exynos 7904 ส่วนแรมนะครับ 12 GB ความจุ 128 GB ครับ ในส่วนของความละเอียดของกล้องนะครับ กล้องหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเลย Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็ macro อีก 5 ล้าน และกล้องหน้าที่ให้มาครับ ตัวนี้ให้มา 32 ล้านเลยครับ คาดว่าจะมีการเปิดตัว Galaxy A54 เนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ 2023 เร็วกว่าการเปิดตัวของ Galaxy A53 อยู่นิดหน่อยนะครับ ต่อไปข่าวที่ 4 นะครับ Apple มีแผนใช้ชิปการผลิตที่อเมริกาในปี 2024 ชิปตัว TSMC นะครับ อุปกรณ์ Apple ในอนาคตคาดการณ์ว่าโรงงาน TSMC เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว พร้อมที่จะเดินสายการผลิตในปี 2024 นี้แล้วครับ โดยทางทิมคุกนะครับได้เปิดเผยแผนนะครับในระหว่างการประชุม ทีมวิศวกร และพนักงานร้านค้าปลีกของทาง Apple นะครับในประเทศเยอรมนี โดยได้กล่าวว่าทาง Apple เนี่ยจะหารือและตัดสินใจกันนะครับว่าปี 2024 Apple จะเริ่มการผลิตชิป จากโรงงานที่ตั้งอยู่ในรัฐแอริโซนานะครับประเทศสหรัฐอเมริกา ครั้งนี้คาดว่าต้องการที่จะลดการพึ่งพาการผลิตภัณฑ์จากจีน และเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายนะครับของโจไบเดนที่มุ่งหวังว่าให้บริษัทในอเมริกาผลิตชิปภายในประเทศ โดยมีเงินสนับสนุนให้มากกว่า 50,000 ล้านเหรียญเลย ซึ่งทางยุโรปเองก็มีนโยบายทำนองนี้เช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้ทีมคุกยังไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับในการซื้อชิปเทคโนโลยีจาก TSMC แต่โรงงานที่กำลังจะสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับมีแผนที่จะใช้สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรจำนวนมากเลย และคิดว่าจะผลิตชิปสถาปัตยกรรมใหม่นะครับ 3 นาโนเมตร ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ในชุดอุปกรณ์รุ่นใหม่ของทาง Apple ด้วยครับและนี่ก็คือทั้ง 4 ข่าวนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ยังไงถ้าชอบข่าวสารแนวนี้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ